แล้วกันนะครับ เขาถามว่าสอบถามอาจารย์ที่บอกว่า มีเงินสด 20%สามารถแก้พอร์ต
ครับ
ในช่วงวิกฤตได้อะ
ครับ
อยากให้อาจารย์ยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆหน่อยครับขอบคุณครับ
ครับโอเคนะครับจริงๆเราเคยมีคลิปหนึ่งนะทำให้ดูไปแล้วนะคือทำใน Excel เลยนะว่า <coughs> ใช่ไหมเบิร์ตจำได้ไหม
อืม จำได้ว่ามีแต่จำตอนไม่ได้
จำได้นะ จะตอบได้เหมือนกันนะครับ
<chuckles>
<coughs> ก็สักพักใหญ่แล้วเหมือนกันนะครับว่าเอาเบสิกคร่าวๆแบบนี้ครับ เงิน 20% เนี่ยลองนึกภาพตามนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าจากสถิตินะครับ วิกฤตเมื่อไหร่เนี่ยนะครับตลาดหุ้นเนี่ยลงมาเนี่ยขั้นต่ำ 40%
อืม
ทุกวิกฤตนะทุกวิกฤตนะตลาดหุ้นในภาพรวมลงมา 40% นะแต่แน่นอนว่าจะมีหุ้นบางตัวที่ลงมาเยอะกว่านั้นใช่ไหมบางตัวลดน้อยกว่านั้นนะครับเช่นลงมา30ก็มีบางตัวลงมา50 60ก็มีนะครับนี้เราตีที่กลางๆไว้ครับว่าถ้าหุ้นเราเนี่ยลงมา 50% คิดตามนะสมมุติเรามีเงิน10ล้าน <coughs> นะมีเงิน10ล้านเอาเงินล้านหนึ่งแล้วกันเงินล้านหนึ่ง800,000อยู่ในหุ้น 200,000 เงินสด 20% ไงนะ800,000อยู่ในหุ้น 200,000 เป็นเงินสดนะครับ
อืม
800,000 เนี่ยราคาหุ้นลงมาครึ่งหนึ่งครับจาก 800,000 เหลือ 400,000 ใช่ไหมโอ้โหขาดทุนย่อยยับเลยหนักมากเลยแต่ในจังหวะเวลาวิกฤตนั้น
อืม
<coughs> ไอ้เงิน 200,000 จะมีประโยชน์มากจริงไหม เงิน 200,000 นะครับซื้อหุ้นตอนที่ราคาหุ้นเนี่ยลดลงมาต่ำลงมากว่า
อืม
50% ต่ำลงมากว่า
อืม
50% เราพยายามหาหุ้นครับที่มีมอส 50% นั่นเอง หาหุ้นที่มีมอส
อืม
50% นั่นเองซึ่งอย่างที่เราคุยกันนะว่า <coughs> ทุกวิกฤตเป็นแบบนี้หมดอะเบิร์ตอย่างวิกฤตรอบนี้เราก็ยังสามารถใช่ไหมเจอหุ้นที่มีมอสเกิน
อืม
50% เยอะแยะไปหมดเลย40
70
50 60 70 ก็มีนะครับอย่างเงี้ยก็หาแบบเนี้ยพอหาปุ๊บให้เราเอา
เออ
20% เนี้ย <coughs> ไปซื้อหุ้นกลุ่มนั้น ไปซื้อหุ้นกลุ่มนั้นที่มอสเยอะๆเกิน 50% ขึ้นไปพอผ่านไป 1ปีผ่านไป1ปีนะครับแน่นอนว่าไอ้
อืม
400,000 เนี่ยมันจะไม่อยู่ที่ bottom เหมือนเดิมด้วยจริงไหมครับมันจะฟื้นตัวมาจะมากจะน้อยแล้วแต่นะครับแต่พี่เอาแบบนี้
อืม
จากเท่าที่สัมภาษณ์ลูกศิษย์มานะครับ 40% นั้นน่ะ 400,000 นั้นน่ะจะงอกขึ้นมาในส่วนมากกลายเป็น 800,000 เลย
อืม
ผ่านไป1ปีนะจะงอกมาเป็น
เท่าเดิมเลย
800,000 เลยแต่ไม่เป็นไรพี่ให้แบบ conservative จาก 400,000 น่ะฟื้นขึ้นมานิดหน่อยเป็น 600,000 ฟื้นนิดหน่อยเป็น
อืม
600,000 นะจาก 400,000 ไปตอนแรก 800,000 เจอวิกฤตลดลงมาเหลือ 400,000 ครึ่งนึงเลยแล้วจาก 400,000 งอกขึ้นมาเป็น 600,000 ฟื้นตัวขึ้นมาเป็น 600,000 นะครับ 600,000 นะตักไว้ก่อน
อืม
200,000 ไปซื้อหุ้นที่ถูกๆส่วนลด 50% ผ่านไป 1ปีเนี่ยจะได้กำไร1เด้งแน่นอน
อืม อืม
ผ่านไป1ปีได้กำไร1เด้งแน่นอนแต่อย่างที่บอกนะว่าทุกอย่างอยู่บนพื้นฐานที่มีความรู้นะครับในการลงทุนนะ โอเค <coughs> ผ่านไป1 ปีขึ้นมา1เด้งจาก
อืม
200,000 กลายเป็น 400,000 เห็นไหมก้อนแรกจาก8เหลือ4จาก4ขึ้นมาผ่านไป1ปีเหลือ6นะ6กับบวกก้อนที่2เป็น1ล้านพอดีเห็นไหมครับว่ามันแก้พอร์ตได้พอดี 100% เลย
<chuckles> เออ
ประมาณนี้นะครับ
แต่ว่าไอ้ที่จะขึ้นมา1เด้งใน1ปีเนี่ยคือมันต้องอยู่ที่ว่าวิกฤตมัน กินระยะเวลา กับหุ้นตัวนั้นโดยตรงหรือเปล่าแล้วนานแค่ไหนด้วยใช่ไหมครับ
ก็ต้องเลือกอ่ะต้องเลือก <coughs> ต้องเลือกหุ้นที่เคยแนะนำกันไว้อ่ะว่า พยายามวิเคราะห์สถานการณ์ด้วยคือทุกๆปัญหาทุกๆปัญหาเนี่ยปัญหาคือนักลงทุนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยชอบมองภาพกว้าง กว้างเกินไปและหยาบมากคือเช่น
เออ
เนี่ยอาจารย์วิกฤตเศรษฐกิจแล้วหุ้นทุกตัวพังหมดมันไม่จริง ปี 40 เนี่ยต้มยำกุ้งอ่ะเลวร้ายมากประเทศไทยนะเบิร์ตใช้เวลาตั้งหลายปีนะกว่าจะ
อืม
recover ปัญหาครั้งนั้นกลับขึ้นมาได้ร่วม10ปีนะเบิร์ต ร่วม 10ปีนะเนี่ย
อืม
ในภาพรวมเลยนะภาพรวมมันร่วม10ปีแต่ปัญหาคือ <coughs> หุ้นบางตัวเนี่ยผ่านมา10ปีเนี่ยมันโตมา100เด้งแล้วเบิร์ต
โอ้โฮ <chuckles>
เพราะมันไม่ได้ปัญหามันไม่ได้กระทบด้วยไงเข้าใจปะ
อืม
เช่นปี40เนี่ยปัญหาคืออะไรวิเคราะห์ปัญหาว่าปัญหาคืออะไรมองหาปัญหาให้เจอก่อนว่าปัญหาคืออะไรปัญหาคือค่าเงินมันอ่อนมากจาก25บาทต่อ1ดอลลาร์เป็น50บาทต่อ1ดอลลาร์ตอนนั้น นี่คือปัญหาดังนั้นคนเสียประโยชน์คือคนนำเข้าเพราะบาทอ่อน แต่คนส่งออกเป็นไงครับเดิมเนี่ยมีต้นทุน20บาทขายได้1 ดอลลาร์ได้25บาทกำไรนิดหน่อยบางเฉียบเลยกำไร5 บาทเองแต่พอจู่ๆครับจาก25บาทเป็น1ดอลลาร์เป็น50อ้าวต้นทุนจาก20บาทขายได้50บาทเฉย
อืม อืม อืม
กำไรเพิ่มขึ้นจาก5บาทเป็น55บาทรวยไหม
เออ อืมรวยเลย
รวยยับยับ อย่างเงี้ยเห็นไหมคือต้องมองว่าปัญหาคืออะไรมันจะเกิดผลกระทบอะไรแล้วใครจะได้ประโยชน์ใครเสียประโยชน์คิดแบบนี้
อืม
แล้วเราจะเจอโอกาสอย่างเช่นวิกฤตโควิดเนี่ย ล็อกดาวน์ใช่ไหมตอนที่เราคุยกันกับเบิร์ตอะประมาณต้นเดือนเมษาแล้วใช่ไหมเราคุยกันต้นเดือนเมษาละ ถูกต้องไหมแต่ตอนที่เราโทรคุยกันนะครับ
อืม ครับ
ต้น <coughs> เดือนเมษาตอนนั้นเรารู้แล้วว่า เกิดการล็อกดาวน์ เกิดล็อกดาวน์แล้วก็อะไรอีก
อืม
นึกก่อน <coughs> ล็อกดาวน์เนี่ยห้างเสียประโยชน์โรงแรมเสียประโยชน์ปิดประเทศห้ามต่างชาติเข้าเสียประโยชน์คำถามคือง่ายสุดเลยเกิดปัญหาโรคระบาดอะ
ใช่
อะไรได้ประโยชน์ยาอาหารเสริมมันต้องมาแล้ว
อืม
ถูกต้องไหมอย่างเงี้ยเป็นต้นหรือสินค้าเทคโนโลยีใช่ไหมสินค้าเทคโนโลยีนะครับหรือจะเป็น
อืม
<coughs> ตัวคนที่ได้ประโยชน์จากหนี้เสียก็พวก JMT พวกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม อย่างเงี้ยเป็นต้นเพราะว่า
อืม
คือถ้าเรามีสติแล้วก็ค่อยๆพิจารณาว่าปัญหาคืออะไรแล้วมันส่งผลดีผลเสียกับธุรกิจไหน เราก็พยายามเลือกธุรกิจที่มันได้รับผลประโยชน์ที่จะเป็นทางบวกก่อนสิ
อืม
ถ้าเลือกทางบวกเนี่ยกำไรหนึ่งเด้งยังไม่ได้เนี่ยนะก็แย่มากแล้ว
อืม อืม
ประมาณนี้ ยกตัวอย่างอย่างนี้เป็นต้นนะครับโอเคก็เนี่ยนั้น 20% ก็แก้ไขปัญหาพอร์ตได้แน่นอนครับ
อืม อาเชื่อว่า น่าจะเคลียร์นะครับ